ร้อนนี้มีเฮ5ราศีดวงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โชคลาภวิ่งชน รวยไม่รู้ตัว เงินทองเต็มกระเป๋า อันดับหนึ่งชาวราศีเมถุน ราศีเมถุน ช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับออนไลน์ หากค้าขายในโลกออนไลน์ จะคึกคักเป็นพิเศษ จะมีรายได้เข้ามา มีให้รุ้นอย่างแน่นอน หรือบางคนงานที่ติดต่อจากต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศนำเข้า ส่งออก จะส่งผลดีกับคุณทำให้การงานนั้นเกิดความราบรื่น มีแต่เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตที่เคยมีหนี้มีสิน จะหมดหนี้สินภายในเร็ววัน ความสำเร็จจะเริ่มปรากฏเด่นชัด ต่อแต่นี้ไป ขอให้ลุยและอดทน จะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอน อันดับ2ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นราศีที่มีโอกาสทางด้านการเงิน เพราะการเงินช่วงนี้จะคึกคักมาก มีโอกาสได้โครงการใหม่ๆ หรือใครที่ทำออฟฟิศอาจจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ ซึ่งเกิดความมั่นคงขึ้น หรือใครที่ทำมาค้าขาย อาจจะมีสินค้าใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ส่งผลทำให้ดีไม่แพ้กัน ทำให้ความมั่นคง และมีเงิน มีความก้าวหน้า อีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา เป็นราศีที่จะต้องหมุนเงินเยอะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ลุ้นอีกด้วย 3. ราศีตุล ราศีตุลเป็นเดือนแห่งโอกาส ดวงของคุณมีความคึกคักขึ้นเข้ามาแล้ว การงานมีโอกาสได้ทำโครงการใหม่ๆ ได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆ ซึ่งจะเกิดความมั่นคงขึ้น หรือใครที่ค้าขายจะมีโอกาสได้ลูกค้าหน้าใหม่เข้ามา ช่วงนี้คุณจะได้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ความรวยจะมาเยือนภายในเร็ววัน 4. ราศีมังกร ราศีมังกรเตรียมรับข่าวดี หลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรดี มีแต่เรื่องวุ่น แต่บอกเลยว่าเป็นราศีที่เรื่องนี้งานโดดเด่นมาก คุณจะได้รับผลตอบแทนไม่น้อย ยิ่งมีงานมาก ยิ่งเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยตามมา ชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เจ้านายหรือผู้ใหญ่จะเล็งเห็นถึงความสำคัญ จะค่อยๆให้โอกาสทำให้การงานก้าวหน้า สิ่งดีๆจะมาปรากฏเด่นชัด เป็นจังหวะที่คุณเดินหน้าได้เต็มกำลัง เดือนนี้ความรวยจะมีมาแน่ 5. ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ เป็นคนที่ลงทุนอะไรไปก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง แถมมีโอกาสที่จะได้เงินทองโชคลาภอย่างที่ตั้งใจ เดือนนี้มีลุ้นอย่างแน่นอน อยากได้อะไรก็ต้องได้ ดวงดีโดยที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน สิ่งที่ควรทำคือทำบุญถวายสังฆทาน บริจาคเงินโรงพยาบาล จะทำให้ปัญหาด้านต่างๆ ลดน้อยลง มีโชคลาภเงินทองเข้ามา มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ